สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาในหัวข้อว่าด้วย เราควรเปลี่ยนชุดกรองลมเมื่อไหนหรือตอนไหนนะครับผม โอเคผมจะบอกอย่างนี้นะครับ ปกติแล้วชุดกรองลมมันก็มีหลายหลายตัวเนาะก็มีตัวฟิลเตอร์มีตัว regulator แล้วก็มีตัว lubricator นะครับผม อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นชุดชุดเต็มแบบนี้ที่ไม่สามารถ ที่ไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้นะครับแยกออกจากกันได้ก็คือมันใส่มาเป็นชุดแล้วมันเอาเอาตัวยี่ห้อไหนหรือว่ารุ่นไหนหรือว่ามันไม่มีขายแยกอ่าแยกตัวนะครับมาใส่นะครับ ตัวไหนตัวหนึ่งเสียนะครับตัวไหนตัวหนึ่งเสียในสามตัวนี้ มันก็ต้องเปลี่ยนออกมาทั้งชุดทั้งหมดออกไปทั้งก้อนเลยใช่ไหมครับถูกต้องไหมครับอันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะครับกรณีที่สองนะกรณีที่สองคือกรณีที่ ตัวตัวชุดกรองนะครับตัวชุดกรองมันสามารถแยกส่วนออกจากได้ออกจากกันได้ มาหมายความว่ามันแยกส่วนออกจากกันได้หมายความว่าก็คือ อ่ามันจะเป็นชุดฟิลเตอร์ต่างหาก lubricator ต่างหาก lubricate อ่า lubricator อ่า regulator ต่างหากที่สามารถแยกแล้วก็มาประกอบกันได้นะครับโดยชุดประกอบของเขาเนี่ย ขึ้นอยู่กับตัว ยี่ห้อนั้นๆหรือว่ารุ่นนั้นๆก็ว่ากันไปเอายี่ห้อไหนก็สามารถแยกได้อ่านะครับ อันนี้ เวลาเปลี่ยนนะครับเราก็สามารถเปลี่ยน ตามตัวที่มันเสียหรือตัวที่พันที่มันพังได้นะครับผมอันนี้คือลักษณะการเปลี่ยนก็คือหนึ่งเปลี่ยนทั้งก้อนครับเปลี่ยนทั้งก้อนเปลี่ยนทั้งตัวนะครับออกไปเลยสองเปลี่ยนเป็นส่วนๆ <coughs> ขอไปครับเปลี่ยนเป็นส่วนๆในกรณีที่มันสามารถแยกออกได้ถอดออกได้ประกอบอ่าถอดออกจากกันแล้วก็เปลี่ยนได้นะครับ อันนี้นะครับประมาณนี้ในการเปลี่ยนทีนี้นะครับทีนี้ เราจะเปลี่ยนนะครับเราจะเปลี่ยนตอนไหนนะครับอ่าไล่ไปทีละอย่างนะครับไล่ไปทีละอย่างนะครับ อ่าหนึ่ง ถ้าเป็นในกรณีของตัวฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ก็คือตัวกรองตัวกรองอย่างเดียวนะตัวกรองเนี่ย อ่า การเปลี่ยนนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นจากตัวฟิลเตอร์หลักๆก็คือหนึ่งตัว ตัวไส้กรองเนี่ยตันนะครับตัวไส้กรองตันก็คือตัวที่อยู่ข้างข้างในนี้นะครับมันตันนะครับคือปกติตัวกรองก็จะมีตัวไส้กรองอยู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอถอดแป๊บหนึ่งตัวนี้อ่า ตัวตัวไส้กรองเขานะครับไส้กรองมันก็ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละยี่ห้อนะครับตัวนี้อ่าถ้าเป็นยี่ห้อตัวนี้ก็จะเป็นตัวทองเหลืองนะครับทองเหลืองอ่าข้างในนี้ ตัวไส้กรองก็เป็นทองเหลืองนะครับ ถ้ามันตันนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ การเปลี่ยนนะครับ การเปลี่ยนมีสองแบบนะครับ แบบประหยัดก็คือเราสามารถเปลี่ยนเฉพาะตัวไส้กรองตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้ได้นะครับ ขึ้นอยู่เราจะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อขึ้นอยู่กับยี่ห้อนั้นๆด้วยครับว่ามันสามารถเปลี่ยนได้ไหมนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อถูกๆอาจจะต้องเปลี่ยนทั้งก้อน แต่ถ้ายี่ห้อที่แพงๆหน่อยเนี่ยเขาจะมีไส้กรองขายแยกนะครับ ก็คือถอดเฉพาะตัวไส้กรองออกมานะครับ ผมเขามีขายแยกนะครับ ตัวนี้ก็ไส้กรองก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อนะครับ กับยี่ห้อกับรุ่นนั้นๆนะครับ แล้วก็ไส้กรองนะครับ ซื้อยี่ห้อไหน เวลาใส่ก็ต้องใส่ยี่ห้อนั้นนะครับ ใส่ข้ามรุ่นข้ามยี่ห้ออาจจะไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นมาตรฐานนะครับ มันไม่ได้เป็นมาตรฐาน ไส้กรองแต่ละรุ่นแต่ยี่ห้อมันไม่ได้เป็นมาตรฐานนะครับ อันนี้ก็คือไส้กรองตัน ก็เปลี่ยนไส้กรองหรือเปลี่ยนชุดฟิลเตอร์ออกทั้งก้อนนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันตันนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันตัน ก็คือ หนึ่งนะครับ ดูจากความดันต้นทางกับความดันปลายทางที่ใช้งานนะครับ ต้นทางปลายทางยังไง หมายความว่าก็คือสมมุติความดันเข้าไปอยู่เนี่ยอ่าห้าบาร์แต่ออกไปแค่สามบาร์อย่างเงี้ยครับสามบาร์เราจะรู้ได้ไงว่าห้าบาร์เข้าห้า สามบาร์ก็เอาตัว regulator แล้วตัวเกจนะครับตัวตัวปรับตั้งอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือแบบ test test แบบเป็นทางการเลยครับ test แบบ test ให้มันเป็นทางการเนี่ยอ่าสมมุติอ่าเข้าห้าบาร์นะครับออกจากฟิลเตอร์เหลือแค่สามบาร์สันนิษฐานว่าตัวตัวไส้กรองเนี่ยตันนะครับตันหรือว่าเสื่อมคุณภาพแล้วนะครับไส้กรองบางยี่ห้อมันก็สามารถทำความสะอาดได้นะครับคือขึ้นอยู่กับยี่ห้อด้วยนะครับ ต้องไปดูในคู่มือเขาว่ามันสามารถทำความสะอาดได้ไหมแต่แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเคยเจอนะครับก็คือก็เปลี่ยนไส้ออกนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อที่ดีๆหน่อยนะครับ ก็จะเปลี่ยนไส้ออก แต่ถ้าเป็นยี่ห้อทางอ่าจีนหรือไต้หวันเขาก็เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนทั้งก้อนฟิลเตอร์ออกไปเลย เปลี่ยนทั้งชุดออกไปเลยเอาตัวใหม่มาใส่ครับครับผม อันนี้ก็เป็นลักษณะการเปลี่ยนของตัวฟิลเตอร์เนาะก็คือมันตันตันเท่าไหนนะครับ ตันเท่าไหนก็ปกติแล้วเราต้องมาดูที่ที่ pressure drop นะครับ pressure drop เขาเนี่ยที่อ่าเข้าห้าอาจจะออกเหลือสามเข้าห้าอาจจะออกเหลือสองเข้าห้าอาจจะออกเหลืออ่าไม่ถึงไม่ถึงอ่าเกือบเกือบสี่อย่างเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับอ่าตัวยี่ห้อนั้นๆด้วยถ้าปกติแล้วมันก็จะมีตัว pressure drop อยู่แต่ถ้ามันปกติถ้าตามการใช้งานก็คือประมาณที่หนึ่งบาร์นะครับประมาณที่หนึ่งบาร์ ก็คือตันที่หนึ่งบาร์แต่อาจจะเปลี่ยนก่อนที่หนึ่งบาร์ก็ได้ก็บางบางที่บางโรงงานหรือบางที่หน่อยเขามีมาตรฐานคือเขาจะไม่ดูเขาไม่จะไม่ดูตรงที่ตันหรือไม่ตันเขาจะดูที่ตาราง พี เอ็ม เลยเปลี่ยนทุกสามเดือนหกเดือนอย่างเงี้ยเปลี่ยนเพื่อเป็นให้มันระบบไปเลยอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันก็คือการเปลี่ยนของเขานะครับตัวนี้ก็คือกรณีที่เป็นตัวฟิลเตอร์นะครับ ตัวที่สองครับตัวสองตัวคือตัว regulator นะครับ ตัว regulator คือหน้าที่ของตัว regulator คือใช้ในการปรับความดันใช้งานนะครับโอเคปรับความดันใช้งานก็คือเวลาปรับเราจะดูที่เกจเนาะเกจว่าเราต้องใช้งานที่ความดันเท่าไหร่หรือไปปรับเบอร์เท่าไหร่นะครับผม อ่า มันเสียหรือเราควรเปลี่ยนตอนเมื่อก็คือหนึ่ง มันไม่สามารถที่จะปรับได้นะครับปรับได้ก็คือมันพังนะครับตัวตัวปรับอาจจะเป็นข้างในมันจะเป็นตัวสปริงกดแล้วก็แผ่นไดอะแฟมนะครับในการปรับความดันอาจจะเป็นสปริงล้านะครับหรือว่าสปริงหักอย่างเงี้ยหรือว่าสปริงเสื่อมคุณภาพอ่อนหรืออ่าปรับความดันไม่ได้อาจจะเป็นตัว อ่า แผ่นไดอะแฟมขาดอย่างเงี้ยครับผมแผ่นไดอะแฟมขาดแผ่นไดอะแฟมในการปรับความดันขาดมันก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็คือเราก็ต้องก็ต้องเปลี่ยนออกนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวฟิลเตอร์เนาะตัวฟิลเตอร์อันนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับที่ตัวฟิลเตอร์ที่เคยเจอก็ประมาณนี้นะครับที่มันอาจจะขาดหรือปรับไม่ได้นะครับปรับเกลียวรูดข้างในจะเป็นไอตัวเกลียวเงี้ยแล้วแต่ครับเพราะว่าบางครั้งบางครั้งอ่ามือใหม่ไม่เคยใช้ไม่เคยปรับอาจจะหมุนไปนะครับเพราะว่าส่วนส่วนใหญ่ตัวตัวปรับนะครับมันมันต้องอ่าเวลาปรับมันต้องดึงขึ้นก่อนนะครับดึงขึ้นก่อนแล้วค่อยหมุนแล้วค่อยปรับแล้วค่อยกดลงเป็นตัวล็อกนะครับเพื่อให้มันได้ตามความดันที่เราปรับนะครับแล้วตัว อ่าตัวสัญลักษณ์บางครั้งก็จะมีบอกว่า เพิ่มหรือลดนะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่แบรนด์นะครับบางครั้งก็จะมีบวกหรือลบอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็คืออันนี้ก็คือลักษณะการ อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเมื่อ มันพังมันพังปรับไม่ได้นะครับหลักๆคือมันปรับไม่ได้ปรับไปปรับมามันก็อยู่ที่ความดันเท่าเดิมนี่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปต่อไปตัว ลูบิแคนต์คือตัว ตัวหล่อลื่นนะครับ ตัวหล่อลื่นเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เราจะเปลี่ยนก็คือเกิดจาก ตัวน้ำมันนะครับน้ำมันมันมันไม่ไหลขึ้นตัวหลอดนะครับมันไม่ไหลขึ้นตัวหลอดเนื่องจาก ตัวตัวตัวฟิลเตอร์เนี่ยตัวกรองลมเนี่ยมันกรองคุณภาพมันต่ำพอมันต่ำไปปุ๊บมันก็มีฝุ่นละอองผ่านมาทำให้ตัว หลอดตัวน้ำมันเนี่ยครับมันน้ำมันมีพวก มีฝุ่นละอองผสมหรือทำให้มันตันอันนี้ก็มีส่วนมันตันนะครับมันตันเสร็จแล้วมันก็ไม่หยดไม่ไหลมันติดมันฝืดนะครับอา อาจจะ เบื้องต้นนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็จะถอดมาทำความสะอาดมาล้างดูก่อนนะครับเพราะว่าบางยี่ห้อบางรุ่นมันก็สามารถล้างได้ทำความสะอาดได้แต่ถ้ามันไม่หายมันก็ต้องเปลี่ยนนะครับมันก็ต้องเปลี่ยนออกอันนี้ก็เป็นลักษณะ เราต้องการเปลี่ยนนะครับ โอเค อันนี้ก็คือ เป็นข้อมูลอ่าเบื้องต้นนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นว่าเราควรจะเปลี่ยนชุดกรองเมื่อไหนนะครับ ตอนไหนนะครับ โอเค ก็นี้มีนี่วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ถ้าท่านไหนหรือพี่คนไหนหรือคนอ่าท่านอื่นนะครับ ที่เคยเปลี่ยนนอกเหนือจากนี้ หรือว่าเคยเปลี่ยนตอนไหนนะครับ ที่ได้ดูอาจจะดูจากตาราง พี เอ็ม อาจจะดูจากข้อมูลข้อมูลของเครื่องนะครับ ว่าต้องเปลี่ยนทุกสามเดือน เปลี่ยนทุกสองเดือน อาจจะเปลี่ยนทุกครึ่งปีนะครับ มันก็เปลี่ยนยกชุดไปเลยอย่างนี้ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับพื้นที่นั้นๆ ขึ้นอยู่กับการใช้งานขึ้นอยู่กับหน้างานด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็นั่นแหละครับ การการการเปลี่ยนก็ขึ้นอยู่กับหน้างาน แล้วก็ขึ้นอยู่กับปัจจัย ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับท่านไหนนะครับที่มีนอกเหนือประมาณนี้ก็คอมเมนต์ได้ครับผมคอมเมนต์ได้แล้วก็แจ้งได้เป็นแนะนำกันเนาะแนะนำกันครับผมโอเคท่านไหนก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับติดตามกันไปหน่อยเรื่อยๆนะครับผมจะพยายามส่งข้อมูล ส่งความรู้ประสบการณ์ที่ตัวเองมีเนี่ยให้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่อยู่ในวงการหรือการใช้งานนี้นะครับหรือนะครับหรือท่านไหนต้องการอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถโทรมาได้ครับคุยกันได้ผมไม่มีปัญหานะครับผมแล้วก็ ส่วนตัวไหนที่ผมตอบได้ผมก็จะตอบตอบไม่ได้ผมก็จะมาหาหาหาคำตอบให้นะครับโอเคถ้าไม่เกินความสามารถผมก็จะหาคำตอบให้โอเค ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ